ผมนะครับ โอ้ยไม่ค่อยสบายก็มาอยู่กับผมนะครับธนพัฒน์นะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่นเบดวอลกันนะฮะในภาค 0.16.0 นะฮะไปชมกันเลย ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าแป้นแล้วนะฮะ ก็คนมุงเยอะมากฮะ นี่ฮะห้อง reload VIP เท่านั้น กูไม่ใช่ VIP นะฮะ เออ มองไม่เห็น รอก่อน ว้าวว้าวว้า เอือ เป็นเหี้ยอะไร ฮะกระโดดเข้าไป ใครที่รู้ว่ามีเซิร์ฟอื่นอีกที่มันๆนะฮะก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองทำดูนะฮะ 6 5 4 3 2 1หมดเวลามาแล้ว อุ้ยกลุ่มเรามีผู้หญิงด้วยฮะโอ้โห ใส่แพมเพิร์สนะประเด็น โอ้เธอสวยเหมือนกันนะเนี่ย เราอยู่ทีมสีแดงนะฮะ เพื่อนเราคนนี้บั๊กนะ เพื่อนชาติมาแล้ว จุง เดอะจุงมาสเตอร์ฮ่าฮ่ากูไปแหละ ไปไปไป เร็ว ก็อย่าถามนะฮะว่าหายทำไมไปหายนานจังก็ ไม่ว่างนะต้องไปซ้อมบอล อย่าถามนะฮะว่าเป็นนักกีฬาบอลด้วยเหรอก็เป็นจริงๆนะฮะ มันมาถึงเร็วจังเร็วจังอะ ยังไม่ตกยังไม่ตก ทุบ เยี่ยม ตกไปซะ ฮ่าฮ่า สีส้มแตกภายในวินาทีที่เร็วมาก มันเกิดขึ้นเร็วมาก มาดิมาดิ สีส้มอีกคนนึง สาม เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้ ไอเพื่อนมึงไม่คุมเตียงไว้ซัดโอ้โห แพ้เร็วมาก เบสบอยเหี้ยอะไรวะสัตว์ ใครแม่ง diamond ติดหลังวะ อุ้ย ตกกระจายตกตกตก ตกกระจาย ตกกระจายเนี่ยไอ้เพื่อนมันเนี่ยมันไม่คุมเตียงนะฮะไอ้ผู้หญิงเนี่ย ทีมเราเหลือคนเดียวนะฮะในนั้น อุตส่าห์ได้ทอง และ โอ้ย fucking man จอห์นซี เอาไหมจอห์นซี ตื้อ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 ไอ้บ้า เมื่อไหร่ห้องจะมาวะ อันนี้ก็ Hunger Game นะครับอันนี้ Hunger Game ครับ SG นะครับ ส่วนนี้ก็ CTF นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็น่าจะเป็นอันนั้นนะฮะโลกแห่งการสร้างนะฮะ เฮ้ย อ้าวทีบหัวแม่ง จอห์นซีน่า85ผู้เล่นเอง LFL ลอง ไปเข้า FL ก่อนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอยู่ใน FL ของเรานะฮะ มี85ผู้เล่น อ๋อ อันนี้ ไม่มันนะครับบอกไว้ก่อน เคยเล่นนะฮะ ไปดูเซิร์ฟอื่นดีกว่า นี่ อะไร อันนี้เคยเล่นแล้ว TM ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวไปลองใช้วิธีทำนะฮะไม่ใช่คณิต tm.lbsg.net G 4 แปะ โอ้ my god มืดตึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ กว้างขวาง โอ้โห ฮังเกอร์เกมชัวร์ ฮังเกอร์เกมแน่นอนครับ ยังไม่ได้เลือกห้องนะฮะ เอ้า เล่นแบบทีมครับ เราไม่รู้นะว่าเราอยู่ทีมสีอะไร 1 นาที เราอยู่ทีมสีแดงครับ โอ้โห ฮังเกอร์เกมแบบทีมครับ อ้าว สีฟ้ามีสี่อ่ะ เฮ้ย เพื่อนเราอยู่นี่เพื่อน สีแดงกระโดด อ้าว เรามีเพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนนะสีแดง 2 1 ไป วิ่งเร็วฮะจังหวะนี้ ต้องรีบวิ่งนะฮะ โห จุงมาสเตอร์ ไปเร็วฮะตามเพื่อนไปเพื่อน สีแดง สีแดง สีแดงทางนี้ สีแดงทางนี้ เพื่อนเรามันไปทางนู้นกันหมดนะฮะ ทางนี้เว้ย สีแดง ทีมโอ้โห เอาตัวรอดแบบทีมอะ มัน เพื่อนมานี่ โห ขวานเหล็ก Fuck you. ขอบใจมากเพื่อนนะเพื่อนรอก่อน รอก่อน นายรอเราก่อน นู่นนู่นเพื่อนเราไปนู่นแล้ว เพื่อนเราตาย1คนนะฮะเลยเหลือ3คน เข้าได้แล้ว กล่องชั้นบนเอื้อ ติด ลงทางนี้เลยเหรอ ดิ ไล่ฆ่าฮะไล่ฆ่า มันจะฆ่าตัวตายเหรอ เอาดิ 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 เอาเลือดลดเลือดลด กินหน่อย เพื่อนช่วยกันช่วยกันเรามา3ไม่ต้องกลัว ตาย โอ้โหของเพียบ ทางขึ้นทางขึ้น GO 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 ไป โอ้โห ทีมเราเยอะสุดในเกมเลยนะฮะ ดูดิฮะ ชิป ชิป เพื่อน อย่าลุยเดี่ยว ลุยเลย หัวหน้าทีมเหรอ มันเสร็จแล้วละฮะ หัวหน้าทีมเหรอ ไม่ต้องมาชิป ตาย เพื่อน เฮ้ย เพื่อนอีกคนนึงอะ ชิบหายแล้ว เพื่อนเราโดนตีนะฮะ กูดเย่ กูดเย่ เย่ เย่ โอ้โห ทีมเวิร์กนะฮะ ห้องไหนอีก โอ้ คนเต็ม อ้าว ห้องนี้สีเขียวชนะ เพิ่งเข้า โอ้ ห้องไหนก็ได้ให้กูเข้าเหอะ <coughs> ไม่มีห้องนี้เข้า ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ บายครับ